ในดินแดนอันไกลโพ้นมีอาณาจักรที่ชื่อว่าเอเวราซึ่งเป็นอาณาจักรที่สวยงามและมั่งคั่งผู้คนที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรนี้ล้วนแล้วแต่มีเวทมนต์อยู่ในตัวและใช้อำนาจเหล่านี้เพื่อสร้างสรรค์และปกป้องบ้านเมืองของตนเองกษัตริย์และราชินีผู้ปกครองอาณาจักรเอเวรามีลูกสาวคนเดียวคือเจ้าหญิงไอรีนเจ้าหญิงผู้มีความสามารถในการใช้เวทมนต์แสงซึ่งเป็นเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักร ตั้งแต่เกิดมาเจ้าหญิงไอรีนได้รับคำพยากรณ์จากนักพยากรณ์ประจำราชสำนักว่าในวันที่แสงสว่างจากดาวเหนือดับลงเจ้าหญิงแห่งแสงจะต้องเผชิญกับความมืดที่กำลังจะกลืนกินโลก หากเธอสามารถค้นหาดาบแห่งดวงดาวและไขความลับแห่งแสงสว่างได้อาณาจักรจะรอดพ้นจากภัยพิบัติแต่หากเธอล้มเหลวความมืดจะครอบงำทุกสิ่ง คำพยากรณ์นี้ทำให้กษัตริย์และราชินีหวาดกลัวพวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเจ้าหญิงไอรีนจากภัยร้ายที่อาจเกิดขึ้นแต่ไอรีนกลับไม่รู้สึกหวาดกลัวเธอเชื่อมั่นในพลังของตัวเองและปรารถนาที่จะปกป้องอาณาจักรของเธอ วันหนึ่งดาวเหนือซึ่งเป็นดาวที่ส่องสว่างอยู่เหนืออาณาจักรเอเวราก็ดับลงกษัตริย์และราชินีตื่นตกใจและรีบเรียกประชุมเพื่อหาทางป้องกันภัยที่กำลังจะมาถึงแต่ในขณะเดียวกันเจ้าหญิงไอรีนก็ตัดสินใจแล้วว่าเธอจะต้องออกเดินทางเพื่อตามหาดาบแห่งดวงดาวและไขความลับของคำพยากรณ์เพื่อช่วยเหลืออาณาจักรของเธอ เจ้าหญิงไอรีนเตรียมตัวพร้อมออกเดินทางโดยมีเพียงดาบคู่ใจและแผนที่เก่าแก่ที่ระบุเส้นทางสู่หุบเขามืดซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนกล่าวขานว่าเป็นที่ซ่อนของดาบแห่งดวงดาว ในคืนก่อนออกเดินทางเจ้าหญิงไอรีนได้ไปสวดภาวนาในวิหารแห่งแสง ซึ่งเป็นวิหารที่เธอมักจะมาเสมอเมื่อเธอมีเรื่องที่กังวลขณะที่เธอกำลังสวดภาวนาแสงสว่างอ่อนๆก็ส่องมาจากสัญลักษณ์ที่อยู่บนพื้นของวิหารเธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ทันใดนั้นวิญญาณแห่งผู้พิทักษ์วิหารก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอเจ้าหญิงไอรีนแสงสว่างในตัวท่านคือกุญแจสำคัญในการปกป้องอาณาจักรจงใช้มันด้วยปัญญาและความกล้าหาญวิญญาณกล่าวพร้อมกับมอบลูกแก้วแสงสว่างให้แก่เธอลูกแก้วนี้จะนำทางท่านในความมืดและช่วยท่านไขปริศนาแห่งดาบดวงดาว เจ้าหญิงไอรีนรับลูกแก้วแสงสว่างไว้ในมือพร้อมด้วยความเชื่อมั่นในพลังของตนเองและภารกิจที่เธอต้องทำให้สำเร็จการเดินทางของเธอเพิ่งเริ่มต้นขึ้นและเธอพร้อมแล้วที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายที่รออยู่ หลังจากออกจากวิหารแห่งแสงเจ้าหญิงไอรีนก็เริ่มต้นการเดินทางสู่หุบเขามืดเธอเดินทางผ่านป่าเขียวขจีที่เต็มไปด้วยเสียงนกและลมพัดอ่อนๆแสงแดดอ่อนๆกระจายผ่านกิ่งไม้และส่องประกายบนเส้นทางที่เธอก้าวเดินแม้จะมีความสงบสุขอยู่รอบกายแต่ในใจของเจ้าหญิงไอรีนกลับรู้สึกถึงความท้าทายที่กำลังจะมาถึง ไม่กี่วันต่อมาไอรีนเดินทางมาถึงชายแดนของหุบเขามืดซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบหุบเขามืดมีชื่อเสียงในอาณาจักรว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไปด้วยบรรยากาศที่เงียบงันและลึกลับยามกลางวันท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มและความหนาวเย็นก็แผ่ปกคลุมเหมือนความหวาดกลัวที่ค่อยๆซึมซับเข้ามาในหัวใจของผู้ที่เข้ามาใกล้ เจ้าหญิงไอรีนหยุดอยู่ที่ขอบของหุบเขามืดพลางจ้องมองไปยังความมืดที่ปกคลุมเบื้องหน้าเธอรู้ดีว่าภารกิจนี้ไม่ได้ง่ายดายเลยแต่เธอก็มั่นใจว่าลูกแก้วแสงสว่างที่เธอได้รับจากวิญญาณผู้พิทักษ์จะช่วยนำทางให้เธอได้ เธอจึงรวบรวมความกล้าและก้าวเข้าสู่หุบเขามืด เมื่อเข้าไปในหุบเขามืดความมืดก็ยิ่งทวีความเข้มข้นมากขึ้นสายลมหนาวพัดผ่านตัวเธอราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่เร่ร่อนเจ้าหญิงไอรีนหยิบลูกแก้วแสงสว่างออกมาและปล่อยให้แสงสว่างอ่อนๆของมันนำทางเธอทุกย่างก้าวที่เธอก้าวผ่านไปแสงจากลูกแก้วก็ส่องประกายสว่างขึ้นและเธอรู้สึกได้ถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในตัวเธอ หลังจากเดินทางผ่านความมืดมิดและหนาวเย็นมาหลายชั่วโมงไอรีนก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้เธอหยุดชะงักมันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาที่มาจากลึกในหุบเขาเสียงนั้นบอกถึงความลับที่ซ่อนอยู่และภัยอันตรายที่เธออาจต้องเผชิญ เธอตัดสินใจเดินตามเสียงนั้นไปจนกระทั่งเธอมาถึงถ้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่ในหุบเขามืดถ้ำนี้เต็มไปด้วยเงาทึบและความมืดที่ปกคลุมราวกับกำลังดูดกลืนแสงสว่างทั้งหมดเจ้าหญิงไอรีนรู้สึกถึงพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งภายในถ้ำนี้และเธอรู้ว่าที่นี่คือจุดหมายปลายทางแรกของเธอในการค้นหาดาบแห่งดวงดาว เมื่อเธอเข้าไปในถ้ำแสงสว่างจากลูกแก้วก็เริ่มจางลงทำให้ไอรีนต้องพึ่งพาความรู้สึกและสัญชาตญาณของเธอในการนำทางผ่านเส้นทางที่ซับซ้อนและหลุมพรางที่เต็มไปด้วยความมืดในที่สุดเธอก็มาถึงห้องโถงใหญ่ที่อยู่ลึกสุดของถ้ำ ห้องโถงนั้นมีแท่นหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางแท่นหินนั้นมีดาบเล่มหนึ่งปักอยู่ดาบแห่งดวงดาวที่มีพลังมหาศาลแต่ก่อนที่เธอจะได้เข้าไปถึงเธอกลับถูกขัดขวางด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ย้ายที่ปรากฏตัวขึ้นสิ่งมีชีวิตนั้นคือมังกรเงาที่ปกป้องดาบแห่งดวงดาว มังกรเงาพ่นไฟแห่งความมืดที่มีพลังทำลายล้างรุนแรงเจ้าหญิงไอรีนรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่ายเลยแต่เธอก็ไม่ถอยหนีเธอใช้พลังเวทมนต์แห่งแสงที่เธอมีเพื่อต่อสู้กับมังกรเงาการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างและความมืดเริ่มต้นขึ้นและสะท้อนก้องในห้องโถง แสงสว่างจากเวทมนต์ของเจ้าหญิงไอรีนส่องสว่างและแผ่กระจายไปทั่วห้องโถงเธอใช้พลังแห่งแสงสว่างทั้งหมดที่เธอมีเพื่อต่อสู้กับมังกรเงาในที่สุดด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่นเธอก็สามารถเอาชนะมังกรเงาได้ เมื่อมังกรเงาล้มลงและหายไปในอากาศดาบแห่งดวงดาวก็ส่องแสงสว่างสวยงามเจ้าหญิงไอรีนเดินไปหยิบดาบขึ้นมาและรู้สึกได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่มันมี เธอรู้ว่าเธอเพิ่งจะเริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริงในการปกป้องอาณาจักรของเธอ เจ้าหญิงไอรีนถือดาบแห่งดวงดาวในมือรู้สึกได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ออกมาจากมัน ดาบนี้ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธทรงพลังแต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการไขความลับที่ซ่อนอยู่ในหุบเขามืดความมืดภายในถ้ำเริ่มสลายหายไปแสงสว่างจากดาบส่องสว่างไปทั่วห้องโถงแต่ในความสว่างนี้ไอรีนกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเรียกหาเธอ เธอเดินตามเสียงเรียกนั้นไปจนกระทั่งมาถึงผนังหินในสุดของถ้ำซึ่งมีอักขระเก่าแก่ที่สลักอยู่บนผนังด้วยสัญชาตญาณไอรีนใช้ดาบแห่งดวงดาวแต่ไปยังอักขระเหล่านั้นทันใดนั้นผนังหินก็เริ่มสั่นสะเทือนและเปิดทางเข้าสู่ห้องลับที่ซ่อนอยู่ภายใน เมื่อเธอก้าวเข้าไปในห้องลับนั้นแสงสว่างจากดาบก็สะท้อนให้เห็นภาพบนผนังห้องเป็นภาพของดาวหลายดวงที่โคจรรอบกันและกันและที่สำคัญคือภาพของดาวเหนือซึ่งถูกล้อมรอบด้วยเงามืดสิ่งนี้ทำให้เจ้าหญิงไอรีนนึกถึงคำพยากรณ์ที่เธอได้รับดาวเหนือที่ดับลงเป็นสัญลักษณ์ของความมืดที่กำลังจะกลืนกินโลกและดาบแห่งดวงดาวคือกุญแจในการฟื้นฟูแสงสว่างของมัน ขณะที่เธอจ้องมองภาพบนผนังไอรีนก็เห็นข้อความที่สลักไว้ใต้ภาพนั้นเมื่อเงามืดเข้าครอบงำแสงสว่างจะมีเพียงผู้ที่ถือดาบแห่งดาวที่สามารถปลดปล่อยแสงสว่างจากเงามืดและคืนความสว่างให้กับดาวเหนือเธอเข้าใจทันทีว่าภารกิจของเธอคือการฟื้นฟูแสงสว่างของดาวเหนือและปลดปล่อยอาณาจักรเอเวราให้พ้นจากเงามืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา หลังจากนั้นเจ้าหญิงไอรีนจึงตัดสินใจเดินทางต่อไปเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของข้อความนั้นและหาวิธีที่จะใช้ดาบแห่งดวงดาวในการปกป้องอาณาจักรของเธอการเดินทางนี้ไม่เพียงแต่ต้องใช้ความกล้าหาญและปัญญาเท่านั้นแต่ยังต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความเชื่อในพลังแห่งแสงสว่าง ระหว่างการเดินทางเจ้าหญิงไอรีนได้พบกับผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวผู้ซึ่งเป็นผู้ดูแลแสงสว่างของดาวเหนือผู้พิทักษ์เล่าถึงความมืดที่ค่อยๆกลืนกินดวงดาวและการที่ดาบแห่งดวงดาวเป็นสิ่งเดียวที่สามารถปลดปล่อยแสงสว่างจากเงามืดนั้นได้แต่ในการใช้ดาบเจ้าหญิงต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในหัวใจของตนเอง ดาบแห่งดวงดาวจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อผู้ถือดาบมีความเชื่อมั่นในแสงสว่างและความรักที่แท้จริงผู้พิทักษ์กล่าวเงามืดที่ปกคลุมดวงดาวไม่ได้เกิดจากพลังภายนอก แต่เกิดจากความมืดในจิตใจของผู้คนเจ้าหญิงต้องช่วยชำระล้างความมืดนั้นให้หมดไป ไอรีนรับฟังคำแนะนำของผู้พิทักษ์และตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องอาณาจักรและดวงดาวที่ส่องสว่างนี้เธอต้องเผชิญกับบททดสอบที่ยากลำบากและการต่อสู้กับเงามืดในจิตใจของเธอเอง ในขณะที่เจ้าหญิงไอรีนออกเดินทางเพื่อค้นหาวิธีฟื้นฟูแสงสว่างให้กับดาวเหนือความมืดก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วอาณาจักรเอเวรากษัตริย์และราชินีที่เฝ้ารอการกลับมาของลูกสาวก็ต้องเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่กำลังใกล้เข้ามา ความหวังเดียวของพวกเขาคือการที่เจ้าหญิงไอรีนจะสามารถปลดปล่อยแสงสว่างจากเงามืดและคืนความสงบสุขให้กับอาณาจักรได้ เจ้าหญิงไอรีนเดินทางต่อไปด้วยความมุ่งมั่นเธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าไม่ได้ราบรื่นอาณาจักรเอเวรากำลังตกอยู่ในอันตรายและเวลาไม่เคยหยุดรอใครการฟื้นฟูแสงสว่างของดาวเหนือเป็นหน้าที่สำคัญที่เธอไม่อาจละเลยแต่สิ่งที่ท้าทายยิ่งกว่าคือการต่อสู้กับเงามืดในจิตใจของเธอเอง ในระหว่างทางเจ้าหญิงได้พบกับป่าแห่งเงามืดซึ่งเป็นที่รู้จักในนามป่าภูตดำป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ทุกคนหวาดกลัวไม่เพียงเพราะมันเต็มไปด้วยภูตผีและสัตว์ร้ายแต่ยังเพราะมันเป็นที่ที่เงามืดสามารถเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของผู้เดินทางทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความกลัวและความสงสัยในตัวเอง เมื่อไอรีนก้าวเข้าสู่ป่าเธอรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เข้ามาแทรกซึมในใจเธอเสียงลมหวีดหวิวทำให้หัวใจเธอเริ่มสั่นคลอนเงามืดรอบตัวดูเหมือนจะคืบคลานเข้ามาใกล้แต่เธอก็ยังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความกล้าหาญ ในป่านี้เธอได้พบกับภูตแห่งความกลัวซึ่งเป็นเงามืดในจิตใจของผู้คนที่กลายเป็นตัวตนที่มีชีวิตภูตตัวนี้ยิ้มอย่างเยือกเย็นมันใช้คำพูดที่หวานหูแต่แฝงไปด้วยพิษสงบอกกับไอรีนว่าเจ้าหญิงผู้กล้าหาญไม่มีใครสามารถหลุดพ้นจากความกลัวได้ เจ้าจะสามารถเอาชนะมันได้หรือ ไอรีนเงียบไปสักครู่คำถามของภูตนั้นทำให้เธอนึกถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเธอเอง เธอกลัวการทำผิดพลาดกลัวว่าจะไม่สามารถปกป้องอาณาจักรของเธอได้และกลัวว่าความมืดในใจของเธอเองจะทำให้เธอล้มเหลว แต่ในเวลานั้นเธอจำคำพูดของผู้พิทักษ์แห่งดวงดาวได้ว่าดาบแห่งดวงดาวจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อผู้ถือดาบมีความเชื่อมั่นในแสงสว่างและความรักที่แท้จริงเธอจึงรู้ว่าความกลัวเป็นเพียงเงามืดที่ต้องถูกทำลายด้วยแสงสว่างแห่งความเชื่อมั่นและความรัก ข้ารู้ว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไอรีนตอบภูตแห่งความกลัวแต่ข้าเลือกที่จะไม่ยอมให้มันครอบงำข้าข้าเชื่อในแสงสว่างและความรักที่ข้ามีต่ออาณาจักรและผู้คนของข้า นั่นคือพลังที่แท้จริงที่สามารถทำลายความมืดได้ เมื่อไอรีนพูดคำเหล่านี้ดาบแห่งดวงดาวก็เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าส่องสว่างไปทั่วทั้งป่าภูตดำเงามืดรอบตัวเริ่มสลายหายไปและภูตแห่งความกลัวก็ถูกทำลายโดยแสงสว่างนั้นไอรีนรู้สึกได้ว่าหัวใจของเธอเริ่มโล่งและเบาขึ้นความกลัวที่เคยกักขังเธอไว้ถูกปลดปล่อยและเธอสามารถก้าวต่อไปได้ด้วยความมั่นใจ เมื่อเจ้าหญิงไอรีนออกจากป่าภูตำเธอพบว่าตัวเองได้เข้าใกล้ภูเขาดาวเหนือภูเขานี้เป็นจุดหมายปลายทางสุดท้ายของเธอที่นี่เธอต้องทำภารกิจสุดท้ายเพื่อปลดปล่อยแสงสว่างและฟื้นฟูดวงดาวที่กำลังจะดับลง แต่ก่อนที่จะถึงยอดภูเขาเธอจะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบสุดท้ายซึ่งเป็นการต่อสู้กับเงามืดที่แท้จริงเงามืดที่เกิดจากความเกลียดชังความอิจฉาริษยาและความโกรธในจิตใจของมนุษย์เธอต้องพิสูจน์ว่าแสงสว่างในใจเธอสามารถเอาชนะความมืดนั้นได้ หลังจากที่เจ้าหญิงไอรินเอาชนะภูตความกลัวในป่าภูตามได้สำเร็จเธอก็มุ่งหน้าต่อไปยังภูเขาดาวเหนือภูเขานี้ตั้งตระหง่านเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความสิ้นหวังอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกที่เข้มข้นภูเขาที่สูงชันและหนาวเย็นนี้ไม่เพียงเป็นอุปสรรคทางกายภาพแต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจของผู้ที่กล้าเดินทางขึ้นไปถึงยอด เมื่อไอรีนเริ่มปีนขึ้นไปความมืดค่อยๆแผ่ขยายเข้ามาในจิตใจของเธอความมืดนี้แตกต่างจากเงามืดในป่าภูตามมันไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความรู้สึกหนักหน่วงในใจของเธอมันเป็นความเกลียดชังความโกรธความอิจฉาริษยาที่เธอเคยรู้สึกมาในอดีตเธอจำได้ว่าในช่วงที่เธอยังเยาว์เธอเคยอิจฉาพี่สาวของเธอที่ได้รับความรักจากประชาชนมากกว่าหรือความโกรธที่เกิดขึ้นเมื่อเธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความยุติธรรมในบางสถานการณ์ ความรู้สึกเหล่านี้ล้วนเป็นเงามืดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเธอและตอนนี้มันได้ผุดขึ้นมาอีกครั้งทำให้เธอรู้สึกว่าเธออาจจะไม่สามารถปกป้องอาณาจักรเอเวราได้ความมืดเริ่มครอบงำจิตใจของเธอและเธอก็เริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง ในขณะที่ความมืดกำลังจะกลืนกินเธอเจ้าหญิงไอรีนก็ได้ยินเสียงอันอบอุ่นและนุ่มนวลจากเบื้องลึกในจิตใจของงอเธอไอรีนเจ้าจงจำไว้ว่าเจ้ามีแสงสว่างในใจแสงสว่างที่มาจากความรักความเมตตาและความหวังเสียงนี้เป็นเสียงของมารดาของเธอราชินีอิลล่าที่เคยสอนให้เธอรู้จักการให้อภัยและการรักในสิ่งที่เธอมี เสียงของราชินีทำให้ไอรีนตระหนักว่าความเกลียดชังความอิจฉาริษยาและความโกรธไม่ได้ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้นตรงกันข้ามมันกลับทำให้เธออ่อนแอและหมดหวังแสงสว่างแห่งความรักและความเมตตาต่างหากที่เป็นพลังที่แท้จริงในการเอาชนะความมืด เจ้าหญิงไอรีนตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับเงามืดเหล่านี้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความรักเธอรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดเธอปล่อยให้แสงสว่างในใจเธอแผ่ขยายออกมากลืนกินความมืดและเงามืดในจิตใจของเธอ ในขณะที่เธอปีนขึ้นไปบนยอดเขาแสงสว่างในใจเธอก็เปล่งประกายไปทั่วทุกทิศทุกทางความมืดที่เคยคืบคลานเข้ามาก็สลายหายไปเธอสามารถสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความสงบที่ไหลผ่านร่างกายของเธอมันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนเป็นความสุขที่แท้จริงจากการให้อภัยและการยอมรับในตัวเอง เมื่อเธอมาถึงยอดภูเขาดาวเหนือเธอพบกับอสูรแห่งความมืดซึ่งเป็นนอตัวแทนแห่งความชั่วร้ายที่กำลังกลืนกินดวงดาวและอาณาจักรเอเวราอสูรตัวนี้ดูน่ากลัวและทรงพลังแต่มันก็รู้ดีว่าแสงสว่างที่เปล่งออกมาจากดาบแห่งดวงดาวนั้นทรงพลังยิ่งกว่าความมืดของมันเอง อสูรแห่งความมืดพยายามที่จะใช้ความชั่วร้ายและความเกลียดชังเพื่อทำให้เจ้าหญิงไอรีนอ่อนแอแต่เธอก็ยืนหยัดด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาเธอไม่หวั่นไหวต่อคำขู่และการโจมตีของมัน ไอรีนชูดาบแห่งดวงดาวขึ้นฟ้าแสงสว่างจากดาบส่องสว่างไปทั่วทั้งภูเขาเธอใช้พลังแห่งแสงสว่างนั้นเพื่อทำลายความมืดและอสูรแห่งความชั่วร้ายแสงสว่างแผ่ขยายไปจนกระทั่งความมืดทั้งหมดถูกทำลายดาวเหนือที่เคยดับลงก็กลับมาส่องแสงอีกครั้งอาณาจักรเอเวรากลับคืนสู่ความสงบสุข เมื่อภารกิจสำเร็จไอรีนก็กลับมายังอาณาจักรด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบและความสุขการเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เธอค้นพบพลังแห่งแสงสว่างแต่ยังทำให้เธอได้เรียนรู้ความสำคัญของการให้อภัยและการรักในสิ่งที่เธอมี เมื่อเจ้าหญิงไอรีนกลับมาถึงอาณาจักรเอเวราข่าวการเอาชนะอสูรแห่งความมืดก็แพร่กระจายไปทั่วทุกหมู่บ้านทุกชุมชนต่างเฉลิมฉลองและแสดงความยินดีกับการที่แสงสว่างได้กลับมาปกคลุมอาณาจักรอีกครั้งท้องฟ้าที่เคยมัวหมองด้วยเงามืดก็กลับมาแจ่มใสดวงดาวส่องแสงสุกสกาวอีกครั้งแม้แต่ดอกไม้ในทุ่งหญ้าก็เบ่งบานอย่างสดใสเช่นเดียวกัน ไอรีนกลับมาพร้อมกับดาบแห่งดวงดาวที่เธอได้ใช้ออกไปต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและความสงบสุขของอาณาจักรดาบนั้นบัดนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความรักและความเมตตาที่ไอรีนได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแสงสว่างในหัวใจนั้นทรงพลังเพียงใด ราชาและราชินีแห่งเอเวราได้จัดพิธีต้อนรับเจ้าหญิงไอรีนกลับสู่พระราชวังทุกคนในอาณาจักรมารวมตัวกันที่ลานกว้างหน้าพระราชวังเพื่อเฉลิมฉลองทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เจ้าหญิงผู้กล้าหาญที่ยืนอยู่กลางลานกว้าง ราชาเฟอร์ดินานด์ก้าวออกมาข้างหน้าเขามองไปยังลูกสาวด้วยความภูมิใจไอรีน เจ้าทำได้ดีเกินกว่าที่พ่อเคยคาดหวังเจ้าพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแสงสว่างในใจของเจ้าสามารถเอาชนะความมืดได้ไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องอาณาจักรแต่ยังเพื่อปกป้องจิตใจของเจ้าด้วย ราชินีอิลล่ายิ้มด้วยความอบอุ่นเธอรู้ดีว่าการเดินทางของลูกสาวไม่ได้ง่ายดายเลยแต่ไอรีนก็ได้กลับมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและการให้อภัยซึ่งเป็นสิ่งที่เธอหวังไว้ตั้งแต่แรก ข้าขอขอบคุณท่านพ่อและท่านแม่สำหรับความรักและการสนับสนุนของท่านไอรีนกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนข้าได้เรียนรู้ว่าแสงสว่างในใจเรานั้นสามารถทำให้เรายืนหยัดได้แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด และข้าสัญญาว่าจะใช้พลังแห่งแสงสว่างนี้เพื่อปกป้องอาณาจักรเอเวราและประชาชนทุกคนเสมอ ในค่ำคืนเดียวกันนั้นมีการจัดงานเลี้ยงใหญ่ที่พระราชวังผู้คนจากทุกมุมของอาณาจักรได้มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลองพวกเขาร้องเพลงและเต้นรำท่ามกลางแสงดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าอาหารและเครื่องดื่มถูกจัดเต็มเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมสนุกและร่วมยินดี ขณะที่งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปเจ้าชายคาลิสซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรแห่งขุนเขาได้เดินเข้ามาหาเจ้าหญิงไอรีนเขายิ้มและกล่าวว่าข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับความกล้าหาญของเจ้า แต่ตอนนี้ข้าได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วเจ้าช่างเป็นนักรบผู้กล้าที่แท้จริง ไอรีนยิ้มตอบข้าเพียงทำตามหัวใจของข้าและข้ารู้ว่าแสงสว่างจะนำทางข้าเสมอ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองเกี่ยวกับการผจญภัยและประสบการณ์ต่างๆที่พวกเขาเคยเผชิญหน้าพวกเขารู้สึกว่ามีความเข้าใจและความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งระหว่างกัน งานเลี้ยงดำเนินไปจนถึงยามเช้าและผู้คนต่างกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุขและความหวังพวกเขารู้ว่าด้วยการนำของเจ้าหญิงไอรีนอาณาจักรเอเวราจะยังคงเป็นดินแดนแห่งแสงสว่างและความสงบสุขตลอดไป แต่ในขณะที่ดวงอาทิตย์ขึ้นยามเช้าใหม่เจ้าหญิงไอรีนรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังคงยาวไกลแม้ว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่จะจบลงแต่ยังคงมีความท้าทายใหม่ๆรออยู่และเธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับมันด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งและแสงสว่างที่เปล่งประกายอยู่ในใจของเธอเสมอ หลังจากที่งานเลี้ยงเฉลิมฉลองจบลงความสงบสุขที่กลับคืนสู่อาณาจักรเอลเวราทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นใจอีกครั้งอย่างไรก็ตามในใจของเจ้าหญิงไอรีนกลับมีความรู้สึกก่อที่เธอไม่อาจปล่อยวางได้ความคิดต่างๆวิ่งวนในหัวของเธอเมื่อเธอกลับไปที่ห้องบรรทมของเธอความสงสัยที่ค้างคาใจเกี่ยวกับอนาคตของอาณาจักรและการตัดสินใจที่เธอต้องทำเพื่อความสุขของทุกคนในค่ำคืนที่เงียบสงบไอรีนยืนอยู่ที่หน้าต่างมองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเธอรู้ดีว่าการกลับมาของแสงสว่างนั้นไม่ใช่จุดจบแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของเธอและอาณาจักรเอเวราเธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ต้องทำบางสิ่งที่สำคัญกว่าการเป็นเพียงเจ้าหญิงผู้สืบทอดบัลลังก์ ข้าจะทำอย่างไรต่อไปไอรีนพึมพำกับตัวเองเธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอมีพลังอำนาจในการตัดสินใจอย่างเต็มที่แต่ความรับผิดชอบนั้นก็มากมายมหาศาลเช่นกัน ในเช้าวันรุ่งขึ้นไอรีนตัดสินใจไปยังหอคอยแห่งปราชญ์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงของอาณาจักรหอคอยนี้เป็นที่รวมตัวของผู้รอบรู้และปราชญ์ผู้มีปัญญาแห่งอาณาจักรพวกเขาเคยเป็นที่ปรึกษาแก่บรรดาราชาและราชินีแห่งเอเวรามาหลายชั่วอายุคน เมื่อไอรีนมาถึงเธอได้รับการต้อนรับจากท่านปราชญ์สูงสุดท่านโอลิเวอร์ผู้มีอายุยืนยาวและปัญญาที่ลึกซึ้งเจ้าหญิงไอรีนข้ามีความยินดีที่ได้พบเจ้าในวันนี้ข้ารู้ว่าเจ้ามีเรื่องราวมากมายในใจ เจ้าอยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องใดหรือ ท่านโอลิเวอร์ถามด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ไอรีนนั่งลงข้างหน้าเขา ท่านโอลิเวอร์ข้ารู้สึกว่าข้ายังมีภารกิจที่ยังไม่สำเร็จ ข้าได้คืนแสงสว่างให้กับอาณาจักรแต่ข้ารู้สึกว่ามันยังไม่พอ ข้าต้องการนำพาอาณาจักรไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่เอาชนะความมืดแต่ข้าต้องการสร้างความมั่นคงและความสุขที่ยั่งยืน ท่านโอลิเวอร์ยิ้มเล็กน้อย เจ้ามีจิตใจที่ดีและเต็มไปด้วยความห่วงใยซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของผู้นำ การนำพาอาณาจักรไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เจ้ามีศักยภาพในการทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่ข้าจะเริ่มจากตรงไหน ไอรีนถามด้วยความสงสัย ท่านโอลิเวอร์หยิบแผ่นหนังโบราณออกมาจากหีบที่เขาถืออยู่ นี่คือแผนที่ของอาณาจักรเอเวราแต่ไม่ใช่แผนที่ธรรมดามันแสดงถึงจุดสำคัญที่เราต้องเสริมสร้างหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อให้เกิดความสมดุลและความเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักร ไอรีนมองดูแผนที่นั้นอย่างตั้งใจจุดที่ปรากฏบนแผนที่นั้นมีทั้งพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาพื้นที่ที่ประสบปัญหาจากความยากจนและพื้นที่ที่มีความขัดแย้งระหว่างชุมชนข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาณาจักรของเรายังมีปัญหาเช่นนี้อีกมากมายไอรีนกล่าวด้วยความตกใจ ปัญหาทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ต้องได้รับการแก้ไขท่านโอลิเวอร์อธิบายการที่เจ้าได้เอาชนะอสูรแห่งความมืดเป็นเพียงการเริ่มต้นแต่หากเจ้าต้องการเห็นอาณาจักรเอเวรากลับมาสู่ความรุ่งเรือง เจ้าต้องเผชิญกับความท้าทายภายในที่ซ่อนอยู่และนำพาประชาชนของเจ้าให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากเหล่านี้ ไอรีนพยักหน้าอย่างเข้าใจเธอรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้จะยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เธอก็พร้อมจะสู้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรเอเวรา ข้าจะทำทุกอย่างที่ข้าทำได้เพื่อปกป้องและพัฒนาอาณาจักรของเราไอรีนกล่าวอย่างแน่วแน่และข้าจะเริ่มต้นจากการเยี่ยมเยียนพื้นที่เหล่านี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาและหาทางแก้ไข ท่านโอลิเวอร์ยิ้มเจ้าทำได้ดีมากเจ้าหญิงไอรีนเจ้าพร้อมที่จะเป็นผู้นำที่แท้จริงแล้วข้าขออวยพรให้เจ้าโชคดีในภารกิจครั้งใหม่นี้ ไอรีนยิ้มตอบและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็เตรียมตัวเดินทางออกไปยังพื้นที่ต่างๆของอาณาจักรเอเวราเพื่อเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาและสร้างความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงให้กับดินแดนที่เธอรัก ในช่วงเช้าตรู่ของวันใหม่เจ้าหญิงไอรีนเริ่มการเดินทางที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจเธอเตรียมการอย่างดีด้วยกระเหล็กที่ได้รับจากการผจญภัยที่ผ่านมาและดาบแห่งดวงดาวที่เธอใช้เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรมและแสงสว่างเธอเดินทางออกจากพระราชวังในรถม้าที่ยิ่งใหญ่และมุ่งหน้าสู่พื้นที่ต่างๆที่ปรากฏบนแผนที่ของท่านโอลิเวอร์ การเดินทางของเธอเริ่มต้นที่หมู่บ้านเก่าแก่ทางตอนเหนือของอาณาจักรซึ่งพื้นที่นี้มีชื่อเสียงในด้านการเกษตรแต่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติและการขาดแคลนทรัพยากรภายในหมู่บ้านทุกอย่างดูเงียบสงบแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เมื่อรถม้าของเจ้าหญิงไอรีนมาถึงหมู่บ้านผู้คนออกมาพบกับเธอด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่างความหวังและความสงสัยพวกเขายินดีที่ได้พบกับเจ้าหญิงแต่ก็ยังมีความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่พวกเขาเผชิญอยู่ เจ้าหญิงไอรีนลงจากรถม้าและเดินไปยังศูนย์กลางของหมู่บ้านเธอเห็นชาวบ้านหลายคนทำงานหนักในไร่นาและสวนแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีปัญหาในการเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลิตผล สวัสดีค่ะข้าคือเจ้าหญิงไอรีนเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนข้าต้องการที่จะทราบถึงความยากลำบากที่ท่านประสบอยู่ เพื่อที่ข้าจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ ผู้นำหมู่บ้านที่เป็นชายชราและมีความเคารพอย่างสูงก้าวออกมาเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์และรู้จักปัญหาของหมู่บ้านอย่างละเอียดเจ้าหญิงไว้ใจได้ เราขอบคุณท่านที่มาเยี่ยมเยียนเราความเดือดร้อนที่เราต้องเผชิญนั้นมีหลายประการ ตั้งแต่ภัยธรรมชาติที่ทำลายพืชผลไปจนถึงการขาดแคลนทรัพยากรที่จำเป็นต่อการเพาะปลูก ข้าพร้อมที่จะฟังและช่วยเหลือท่านไอรีนตอบเราสามารถเริ่มต้นด้วยการสำรวจปัญหาที่เกิดขึ้นและหาทางแก้ไขได้ ไอรีนเดินสำรวจพื้นที่ของหมู่บ้านโดยเฉพาะบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติเธอพบว่าแหล่งน้ำที่สำคัญในพื้นที่เริ่มแห้งขอดซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พืชผลไม่เจริญเติบโต เราต้องหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ไอรีนกล่าวกับผู้นำหมู่บ้านการฟื้นฟูแหล่งน้ำและการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ หลังจากได้พูดคุยกับชาวบ้านและทำความเข้าใจปัญหาอย่างละเอียดไอรีนตัดสินใจที่จะให้ความช่วยเหลือโดยการสนับสนุนทรัพยากรและการพัฒนาการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนเธอจัดหาวิศวกรและนักวิจัยเพื่อช่วยในการฟื้นฟูแหล่งน้ำและยังมีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมให้แก่ชาวบ้านเกี่ยวกับวิธีการเพาะปลูกที่สามารถทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ ข้าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในไม่ช้า เพื่อดูความก้าวหน้าและช่วยเหลือท่านเพิ่มเติมไอรีนกล่าวก่อนที่จะเดินทางต่อไป การเดินทางของไอรีนยังไม่จบลงเพียงแค่ที่หมู่บ้านนี้เธอยังต้องไปเยี่ยมพื้นที่อื่นๆที่มีปัญหาต่างกันการเผชิญหน้ากับความท้าทายที่แตกต่างกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของแต่ละพื้นที่จะช่วยให้เธอเข้าใจสถานการณ์ของอาณาจักรอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในตอนเย็นของวันนั้นไอรีนมาถึงที่พักของเธอซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงเธอรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็พอใจกับความก้าวหน้าในการเดินทางครั้งแรกของเธอ เธอนั่งลงและเริ่มบันทึกความคิดและการเรียนรู้ของเธอในสมุดบันทึกการเดินทางนี้ได้เปิดเผยปัญหาหลายประการที่เราไม่เคยรู้มาก่อน การที่เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้จะต้องใช้เวลาและความพยายามจากทุกฝ่าย แต่ข้าหวังว่าเราจะสามารถทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่ๆและความท้าทายไอรีนกลับมาที่พระราชวังด้วยความมุ่งมั่นและแผนการที่จะเปลี่ยนแปลงอาณาจักรเอเวราเธอรวบรวมข้อมูลและประสบการณ์จากแต่ละพื้นที่ที่เธอได้เยี่ยมชมและเตรียมพร้อมที่จะนำเสนอแผนการที่จะพัฒนาสถานการณ์ในอาณาจักร ในห้องประชุมใหญ่ของพระราชวังไอรีนจัดประชุมร่วมกับท่านโอลิเวอร์และคณะรัฐมนตรีของเธอเธอแสดงแผนที่และเอกสารที่รวบรวมข้อมูลจากการเดินทางของเธอพร้อมกับเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ ข้าพบว่าการขาดแคลนทรัพยากรและการจัดการที่ไม่เหมาะสมเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหา ไอรีนกล่าว เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเราต้องเริ่มต้นด้วยการฟื้นฟูแหล่งน้ำและการสนับสนุนทรัพยากรในการเกษตร ท่านโอลิเวอร์พยักหน้าอย่างเห็นด้วย ข้อเสนอของเจ้ามีความสมเหตุสมผลการฟื้นฟูแหล่งน้ำจะช่วยแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร แต่เราต้องให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้และทักษะให้แก่ประชาชนด้วย หนึ่งในรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบด้านการเกษตรกล่าวเสริม เราอาจต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆและการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มผลผลิตและลดการสูญเสีย ไอรีนตอบรับข้อเสนอเหล่านั้นอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ข้าคิดว่าเราควรสร้างโครงการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทรัพยากรและการพัฒนาชุมชน เพื่อให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ ประชุมในห้องประชุมยังคงดำเนินต่อไปตลอดทั้งวันท่านโอลิเวอร์และคณะรัฐมนตรีได้ร่วมกันอภิปรายและวางแผนการดำเนินงานตามข้อเสนอของไอรีนซึ่งรวมถึงการสร้างทีมงานที่รับผิดชอบในการฟื้นฟูแหล่งน้ำการจัดการทรัพยากรและการฝึกอบรมชาวบ้าน ข้าจะเริ่มต้นด้วยการจัดตั้งคณะทำงานที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านไอรีนกล่าวและจะมีการประชุมอย่างสม่ำเสมอเพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าและปรับปรุงแผนการตามสถานการณ์ ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหญิงไอรีนก็ได้เดินทางกลับไปยังพื้นที่ต่างๆของอาณาจักรเพื่อเริ่มต้นการดำเนินงานตามแผนที่ได้วางไว้เธอได้พบปะกับชาวบ้านอีกครั้งและอธิบายแผนการที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนอย่างเต็มที่ เรากำลังเริ่มโครงการฟื้นฟูแหล่งน้ำและการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อให้ท่านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไอรีนกล่าวข้าหวังว่าทุกท่านจะร่วมมือกันเพื่อทำให้สิ่งนี้เป็นจริง ชาวบ้านต่างรู้สึกขอบคุณและเต็มไปด้วยความหวังที่สดใสพวกเขาเห็นความจริงใจและความมุ่งมั่นของเจ้าหญิงไอรีนและพร้อมที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าความพยายามของเจ้าหญิงไอรีนเริ่มเห็นผลแหล่งน้ำที่ถูกฟื้นฟูกลับมาไหลเวียนได้อีกครั้งและการผลิตในพื้นที่เกษตรเริ่มมีการเพิ่มขึ้นชาวบ้านเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของพวกเขาและความเชื่อมั่นในอนาคตของอาณาจักรก็กลับคืนมา เจ้าหญิงไอรีนรู้ดีว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นของการปฏิวัติแห่งความเจริญเธอมั่นใจว่าหากทุกคนร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องอาณาจักรเอเวราจะกลับมามีชีวิตชีวาและรุ่งเรืองอีกครั้ง เวลาผ่านไปเป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความสำเร็จสำหรับเจ้าหญิงไอรีนอาณาจักรเอเวรากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งการฟื้นฟูแหล่งน้ำและการสนับสนุนทรัพยากรเกษตรได้แสดงผลลัพธ์ที่ชัดเจนและประชาชนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเขา การเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆที่เคยประสบปัญหานั้นไอรีนได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนหมู่บ้านที่เคยแห้งแล้งกลับมามีพืชผลเขียวขจีและชาวบ้านมีความสุขที่ได้เห็นผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและสามารถส่งออกผลผลิตได้มากขึ้น ในวันหนึ่งไอรีนได้รับการเชิญให้เข้าร่วมพิธีเปิดสวนพฤกษชาติใหม่ที่สร้างขึ้นในใจกลางเมืองหลวงเพื่อต้องการแสดงความขอบคุณต่อเจ้าหญิงและชื่นชมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น พิธีเปิดจัดขึ้นในสวนที่สวยงามซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้และต้นไม้ที่เขียวขจีชาวเมืองหลวงและหมู่บ้านต่างๆมาร่วมแสดงความยินดีในงานนี้ไอรีนได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเต็มไปด้วยความสุข ท่านโอลิเวอร์ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์บนเวทีการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในวันนี้เป็นผลจากความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเจ้าหญิงไอรีนเราทุกคนได้รับประโยชน์จากความพยายามและความทุ่มเทของท่าน ขอขอบคุณที่ทำให้เรากลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น เจ้าหญิงไอรีนยิ้มและกล่าวกับประชาชนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมมือและสนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นี่เป็นความสำเร็จของเราไม่ใช่ของข้าเพียงคนเดียวและข้าหวังว่าเราจะร่วมมือกันต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าอนาคตของอาณาจักรจะยังคงรุ่งเรือง ในขณะที่เจ้าหญิงไอรีนได้รับคำชมเชยและความรักจากประชาชนเธอรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในสิ่งที่พวกเขาทำไปแล้วแต่เธอรู้ดีว่ายังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำเพื่อรักษาความเจริญรุ่งเรืองนี้ไว้ หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นไอรีนกลับไปที่พระราชวังและเริ่มเตรียมแผนการสำหรับอนาคตเธอมั่นใจว่าการศึกษาและการพัฒนาชุมชนจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความเจริญรุ่งเรืองนี้และจึงจัดตั้งโครงการฝึกอบรมและการศึกษาเพื่อเพิ่มทักษะและความรู้ให้แก่ประชาชน การจัดตั้งโรงเรียนและศูนย์การเรียนรู้ที่มีความทันสมัยเพื่อให้ประชาชนได้รับการศึกษาและการฝึกอบรมที่ดีขึ้นเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้พวกเขาสามารถพัฒนาทักษะที่จำเป็นและสร้างความยั่งยืนในชีวิตของพวกเขา ขณะเดียวกันเจ้าหญิงไอรีนยังคงให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนเธอสนับสนุนโครงการปลูกต้นไม้และการสร้างสวนสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้มีพื้นที่พักผ่อนและเพลิดเพลินกับธรรมชาติ ในระหว่างที่อาณาจักรเอเวรากำลังรุ่งเรืองไอรีนยังคงเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆและพบปะกับประชาชนเพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนานี้เกิดขึ้นอย่างทั่วถึงและมีผลดีต่อทุกคน หนึ่งปีต่อมาเจ้าหญิงไอรีนยืนอยู่บนเนินเขาที่มองเห็นทัศนียภาพของอาณาจักรที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเธอรู้สึกถึงความสำเร็จและความสุขที่ได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามและความทุ่มเทของเธอ เรายังมีเส้นทางอีกยาวไกลเธอกล่าวกับตัวเองแต่ข้าจะไม่หยุดพักจนกว่าจะได้เห็นอาณาจักรของเราเติบโตและรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน